สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนับ6ถึง10มาช่วยกันนับไอศครีมกันค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่แท่ง 1 2 3 4 5 6 มีไอศครีมทั้งหมด 6 แท่ง ต่อไปมาช่วยกันนับพี่กระต่ายค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 มีกระต่ายทั้งหมด 7 ตัว มาช่วยกันนับจำนวนดอกไม้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีดอกไม้ทั้งหมด 8 ดอก ต่อไปมาช่วยกันนับจำนวนลูกฟุตบอลค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีลูกฟุตบอลทั้งหมด 9 ลูก สุดท้ายมาช่วยกันนับจำนวนของหัวใจค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีหัวใจทั้งหมด 10 ดวง เราสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆได้จากการนับ ถ้าไม่มีสิ่งของอยู่เลย ถือว่ามีจำนวนเป็น0และ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นทีละ1ค่ะ